สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหมีเทียนหอมจะมาทำเทียนหอมดอกชงโคกันนะคะ เป็นดอกที่ถูกพูดถึงในหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสสองนะคะ ครูเห็นว่ามันสวยดีก็เลยลองทำขึ้นมาดูไปชมกันนะคะ พิมพ์ที่ใช้นี่เป็นพิมพ์เดียวกับดอกบัวกับดอกทานตะวันเลยนะคะ มีอยู่ในชุดฝึกชุดใหญ่แล้วก็ชุดฝึกชุดเล็กค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นพิมพ์กดลายค่ะ มีอยู่ในชุดฝึกชุดใหญ่นะคะ ไม้แหลม ยังไงก็ต้องใช้ เหรียญติดไส้ แล้วก็ไส้เทียนยาวประมาณสักสองนิ้วครึ่งค่ะ น้ำหอมเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็ไม้กั้นกรอบเทียนนะคะ เพราะว่าเราทำกลีบค่อนข้างหนา ต้องใช้ไม้กั้นค่ะอันนี้ครูจะมาทำใบก่อนนะคะ ครูผสมสีเขียวไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ใส่น้ำหอม แล้วก็ป้ายลงบนพื้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องหนามากก็ได้ค่ะ ประมาณว่าให้กดใบได้สักห้าใบค่ะ อ่า พอเขาอุ่นก็แซะออกมาเลยเป็นแผ่นแล้วนะคะ พิมพ์ตัวเดียวกันเลยค่ะ เอาด้านคมกดนะคะ ก็จะได้กดขาด กดลงไปเลยแบบนี้เลยค่ะ ห้าใบนะคะ ดอกนี้ แล้วก็อันนี้ครูใช้น้ำมันพืชนะคะ ทาพื้นให้ลื่นๆ กั้นขอบนะคะ แล้วก็ถ้วยนี้เป็นเทียนผสมกับสีขาว แล้วก็น้ำหอมค่ะ เทียนสูตรที่ครูใช้ก็คือ เอ่อ หนึ่งกิโลของพาราฟินนะคะ แล้วก็ใส่ไมโครแว็กไปหนึ่งขีดนะคะ แล้วครูแบ่งมาใช้เท่านี้ค่ะ เทลงไปในกรอบเลยให้มีความหนาประมาณ สี่มิลได้ค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแห้ง พอเขาแห้งดีแล้วก็กรีดออกมาเลย อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาไม้ออกไปนะคะ อันนี้ครูเอาไว้ทำพันก้นนะคะ ครูอยากให้ดอกจุดได้นาน กรีดเก็บไว้สักไม้บรรทัดหนึ่งเพื่อเอาไว้ทำก้นก้นดอกค่ะ ถ้าเกิดเราทาพื้นด้วยน้ำมันพืชเนี่ย เขาจะแงะออกจากพื้นได้ง่ายมากเลยค่ะ อันนี้ให้เก็บไว้หน่อยนึงนะคะ เอาไว้ทำเกสรค่ะ เก็บไว้หน่อยนึง ประมาณนิ้วนึงค่ะ ส่วนตัวที่เหลือนี่กดกลีบเลยนะคะ พิมพ์เดิมอันที่กดสีเขียวนั่นแหละค่ะ เอามากดดอกด้วย ก็ดอกหนึ่งใช้ห้ากลีบค่ะ ครูก็มักจะกดเผื่อไว้นะคะ เผื่อเทสีแบบเผื่อทำหล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ พอได้กลีบมาแล้วก็กองรวมกันไว้นะคะ อันนี้ครูจะทำเกสรให้ดูนะ ลองดูค่ะ ให้ตัดให้ยาวประมาณสักนิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็คลิปให้เป็นเส้นเล็กๆยาวๆค่ะ สักสี่หรือห้าคลิปก็ได้นะคะ อ่า แล้วเอาไปจุ่มกับสีที่เราจะทำสีดอกนั่นก็คือสีชมพู แหวกนะคะ แหวกขาเขาอะ อย่าให้ชนกันเพื่อเราจะได้เอาไปจุ่มกับน้ำสีเหลืองทำเป็นปลายเกสรค่ะ เนี่ยค่ะ จับแหวกๆไว้อย่าให้ชนกันค่ะ จุ่มสลับกับน้ำเย็นนะคะ แล้วตัวน้ำเทียนสีเหลืองเนี่ยอย่าร้อนจัดนะคะ เพราะถ้าร้อนจัดแล้วเขาจะไม่เป็นตุ่มค่ะ เขาก็จะละลายสีขาวออกไปด้วยค่ะ จุ่มสลับไปสลับมาจนกว่าเขาจะเป็นเม็ดกลมอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราก็เอามาพันกับไม้เลย เพื่อทำเป็นเกสรค่ะ เอาให้แน่นนะคะ ส่วนเกสรนี้เราจะชูเขาสูงๆก็ไม่ได้ค่ะ เวลาเราใส่แพ็กเกจจิ้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะหักง่าย เราต้องย้ายเข้าไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาทำเป็นแข็งไว้เลยนะคะ แช่น้ำไว้เลย เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาทำกลีบดอกกันค่ะ ส่วนตัวไส้เส้น อ่า ตัวเส้นไม้บรรทัดนั้นเอามาทำเป็นพันก้นนะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูค่ะ อันแรกก็คือทำเป็นกลีบดอกก่อนนะคะ ของครูยังนิ่มอยู่ ของใครแข็งก็โอเคค่ะ ก็ทำได้ เอาไปจุ่มปลายสีชมพู แล้วก็จุ่มโคนด้วยสีขาว เพื่อให้สีชมพูเขาไหลลงมาแบบในรูปอะค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปกดกับตัวพิมพ์เลยนะคะ เพื่อให้เขาเกิดลาย สับเส้นให้เขามีเส้นตรงกลางนิดนึงค่ะ ทำคลื่นให้เขาสักคลื่นสองคลื่นสามคลื่นได้เลยค่ะ แล้วแต่ แล้วแต่นะคะ ของครูทำสามคลื่นค่ะ ให้ทำอย่างนี้ห้ากลีบเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ห้ากลีบเนี่ย กลีบแรกเขายังนุ่มอยู่นะคะ เรารีบประกอบเลย อย่าเพิ่งทำกลีบไว้ ยี่สิบ กลีบ สามสิบ กลีบนะคะ ทำทีละ ทีละดอกค่ะ นั่นก็คือทีละห้ากลีบ เขาจะยังนิ่มรอเราอยู่ค่ะ อ่า พันด้วยเกสรเลยนะคะ ใครจะซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายได้หมดเลยนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ พอเข้าก้นได้ที่ดีแล้วก็จุ่มเชื่อมเลยค่ะ จุ่มก้นเลยกันหลุดนะคะ กลีบเขาจะได้อยู่ติดกัน ทีนี้ก็มาจัดกลีบค่ะ ก็จัดง่ายๆค่ะ เพราะเวลาเราม้วนเนี่ยเขาก็เป็นทรงอยู่แล้ว เอาละ แล้วก็ติดใบไปเลยนะคะ ติดใบไปเลย จริงๆไม่ต้องติดใบก็ได้แล้วแต่ค่ะใครอยากติดใบก็ติด ใครไม่อยากติดใบก็ไม่ต้องติด เพราะว่าตัวดอกเขาเองเขา เขาสวยของเขาอยู่แล้วค่ะ ของครูทำใบไว้แล้วก็เลยติดไปเลยค่ะ ห้าใบ เพราะว่าห้ากลีบ ติดสามใบก็คงไม่สวยค่ะ ก็เลยต้องติดห้าใบ จุ่มเชื่อมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ อ่า ทีนี้ครูจะพันก้นให้ดูค่ะ ก็ใช้เทียนเส้นๆนี้แหละค่ะ จุดประสงค์ที่ครูพันก้นเนี่ยก็เพราะว่าจะทำให้จุดได้นานขึ้นนะคะ เดิมปกติดอกลอยน้ำไซส์เนี้ยจะจุดได้แค่ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ไม่เกินนี้ค่ะ แต่ถ้าเราทำก้นให้เขาใหญ่ขึ้น ติดเหรียญ ทำดอกให้เขามีเนื้อเทียนนะคะ เวลาเอาไปลอยน้ำแล้วจากจุดได้แค่ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ย ดอกเนี่ยจะจุดได้ถึง สาม ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครได้ออเดอร์ลูกค้ามาประมาณว่าอยากได้ดอกเนี้ยแต่จุดได้ สาม ชั่วโมงเนี่ยต้องทำแบบนี้ค่ะ ถึงจะจุดได้ สาม ชั่วโมงค่ะ พันก้นแล้วก็เชื่อมไปนะคะ กดให้เขาขนานกับพื้นให้ดีค่ะ สิ่งที่สำคัญคือจะต้องติดเหรียญให้ไส้เทียนนะคะ ไม่งั้นก็จุดไม่ได้สามชั่วโมงค่ะ กดลงพื้นให้ดีนะคะ เผื่อบางคนเขาไม่ได้เอาไปลอยน้ำ แต่เขาเอาไปตั้งในเชิงเทียนน่ะ เขาจะได้วางแล้วมันก็จะได้สมมาตรกับพื้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกชงโคสีชมพู ดูน่ารักมุ้งมิ้งดีเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ครูด้วยนะคะ ครูจะได้มีกำลังใจในการออกแบบไอเดียใหม่ๆ เทียนหอมสวยๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ